อุปถัมภ์ช่วงข่าวโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน จำกัด มหาชน
น้ำผึ้งเทพภักดี น้ำผึ้งแท้ 100% โทรศัพท์ 0812401555 หรือ 028846177
สวัสดีค่ะ กลับมาติดตามทันข่าวทันธรรมกับดิฉันกรกนกเตมีเจต อุทาหรณ์นะคะ เด็กอายุ 13 ปีซื้อพลุมาเล่นค่ะ แต่เกิดระเบิดนะคะทำให้เสียชีวิต
เมื่อวันที่ 1 มกราคมที่ผ่านมาทางด้านร้อยตำรวจโทสนธยาเย็นใจ ร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรปากท่อจังหวัดราชบุรี ได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลปากท่อ ว่ามีเด็กถูกพลุระเบิดใส่ศีรษะบาดเจ็บสาหัสถูกส่งตัวเข้ารักษาตัวและเสียชีวิตลง ทางด้านร้อยตำรวจโทสนธยาเย็นใจได้ไปพร้อมกับพลตำรวจเอกอำนาจโฉมฉาย และเจ้าหน้าที่มูลนิธิปฐมบรมราชานุสรณ์ราชบุรี ภายในห้องดับจิตได้พบเด็กชายธนากรอิ่มจิตอายุ 13 ปี นักเรียนชั้นม.1 โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 64 ตำบลป่าไก่ สภาพท้ายทอยขวามีบาดแผลเปิดขนาดใหญ่ นิ้วมือขวาฉีกขาด จากนั้นเจ้าหน้าที่จึงเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ ที่บริเวณบ้านเลขที่ 117 ถนนเลียบคลองชลประทาน หมู่ 5 ตำบลวังมะนาว สอบสวนนางวรรณาทองแดงอายุ 39 ปี แม่ของเด็กชายธนากร ได้ให้การด้วยน้ำตานองหน้า ก่อนเกิดเหตุลูกชายได้ขออนุญาตไปร่วมฉลองปีใหม่กับเพื่อนๆ ที่บ้านที่เกิดเหตุ โดยทราบจากคำบอกเล่าของเพื่อนๆว่า ลูกชายได้ซื้อพลุมาจุดเล่น โดยจะนำพลุที่ซื้อมาใส่ไปในท่อแป๊บเหล็ก ครั้งละ2ลูกแล้วจุดชนวนเพื่อให้พลุพุ่งออกไปไกล แต่ระหว่างที่เล่นพลุเกิดระเบิดขึ้นโดยแรงระเบิดทำให้ท่อแป๊บและมือฉีกขาด นอกจากนั้นสะเก็ดบางส่วนยังพุ่งโดนท้ายทอย ได้รับบาดเจ็บเป็นแผลฉกรรจ์ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลปากท่อ แต่ทนพิษบาดแผลไม่ไหวเสียชีวิตในเวลาต่อมา ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้เรียกเพื่อนๆของผู้ตายมาสอบปากคำเพื่อหาสาเหตุอีกครั้งต่อไป
ค่ะและสำหรับประเด็นข่าวนี้นะคะ สามเณรเอกชัยเมรีจะมีข้อคิดคติธรรมอย่างไร ไปติดตามรับฟังกับสามเณรกราบนมัสการค่ะ
เจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน อุบัติเหตุนั้นเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งมนุษย์เราหลายคนหลายท่านก็ยังประมาทอยู่ ซึ่งมันก็ยังเกิดไม่มีที่สิ้นสุด และยังจะเกิดอีกต่อไป หากว่าท่านทั้งหลายไม่ระงับที่ต้นเหตุคือความระแวดระวังการมีสติ การรู้จักป้องกันภัยพิบัติอันตนรู้ว่าอาจจะเกิดขึ้นได้เจริญธรรม
ค่ะ ค่ะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณสามเณรเอกชัยเมรีนะคะสำหรับข้อคิดและคติธรรมดีๆค่ะและช่วงนี้เวลาของทันข่าวทันธรรมได้หมดลงแล้วกลับมาติดตามทันข่าวทันธรรมได้ใหม่ในช่วงหน้าค่ะ
สนใจติดต่อโฆษณากับทาง WBTV ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 026757134